โอ้พี่วง
ครับผม
อู้หล่อแท้
รอครับ
เออ โอ้โห โกนหนวดแล้วเหรอ
โกนหนวดแล้วครับ
ไอ้ยะ อู้ อู้หล่อจัดเลยนะนี่ ไอ้ยะ รู้สึกยังไงโกนหนวดละ
รู้สึกโล่งครับ
โล่งแล้วเหรอ
ครับผมเพราะว่าเวลาทานข้าวทานอะไรก็ติดตรงนี้ครับ ว่าอึดอัดมากเหมือนกันนะครับผมครับ
บอ
ถ้าโกนออกก็จะดีหน่อย
อู้ เออผมว่าดีเลยเนาะ
โล่งโล่งหน่อย
โล่งหน่อยดูดิ
ครับ
ตะกี้แปรงฟันอ่ะ
ครับแปรงฟันกับโกนหนวดครับ เพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองหลายวันครับ
นี่ นี่มาดูเลย
มัวแต่อยู่กับรถครับดูแลแต่รถก็
เออ
ตัวเองก็ไม่ค่อยมีเวลาให้
เออ เอาเรื่องเหมือนกันนะเออแกโกนออกนี่หล่อขึ้นเยอะเลยครับ นี่ส่องกระจก <laughs> เอาพี่ไม่เอาอันนี้ไปชาร์จแบตเหรอ
ไหน
ไอเนี่ย
รถเขาจะมาเหยียบเราสายจะถึง
ไม่เนี่ยเอาวางไว้ตรงเนี้ย
สายจะถึงหรือเปล่า
ถึงยุเขาน่าจะเอาสายยาวให้อยู่สายน่าจะยาวอยู่พี่เดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูนะ
เผื่อแดดออกฮะ
เดี๋ยวลองวางดูนะ
นั่นแหละ
ว่าสายจะถึงไหม
ถึง
แต่ก็ต้องชาร์จครับเพราะว่าไอ้ตัวเดิมมันก็
ใช่ แกน่าจะเอาน่าสายน่าจะยาวอยู่เลยพี่ผมว่านั่นแหละ เอาชาร์จแบตไว้เผื่อแดดออกเดี๋ยวฝนมาไม่มีแดด นี่ครับ ต้องขอบคุณพี่เหวินแกชื่อเหวินใช่ไหม
น่าจะใช่นะครับ
พี่เหวินพี่เหวิน
โอ้สายยาวอยู่
นี่มี อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ที่แกบริจาคมาให้ครับ สายยาวอยู่พี่ ใช้ได้เลย แล้วก็ เข้าแบตครับเข้าแบตตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะ ขอโฆษณาของแกนะนี่เข้าแบตนี่ครับ แบตจะอยู่ในนี้นะ แต่การทำงานนี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ น่าจะ พี่เคยเปิดพัดลมไหม
ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับใช้ชาร์จโทรศัพท์ครับ
ไอ้พัดลมนี้พี่ไม่ได้เปิดเหรอ
ยังก็ใช้ไฟ 12 โวลต์อยู่เหมือนกันแต่ว่า มัน
มันแปลงออกเป็นไฟบ้านได้ไหม
แปลงได้ครับ
แปลงได้เนาะ
แปลงได้ครับแต่ว่าอาจจะใช้ได้แต่เฉพาะกับพัดลมหรือมันจะอาจจะร้อนหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ลองดูนะครับ
อ๋อ
ก็มีพัดลมอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองเพราะว่า
มันใช้ได้ไหมพี่พัดลมอ่ะพัดลมพี่อ่ะ
พัดลมก็ซื้อมาใหม่ครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่มีไฟ
บอก
ครับเพราะว่า
ไหนพี่ลองเอามาใช้เบิ่ง
จอดบางที่ก็
เผื่อพี่
จอดบางที่ก็ไม่มีไฟนะครับ
ไอ้พัดลมของพี่มันเป็นอะไร12โวลต์หรือเป็นไฟบ้านหรือ
เป็นไฟฟ้าครับเป็นไฟฟ้า
เป็นไฟบ้านนี่นะ
ครับผมเป็นไฟบ้าน
อ๋อแล้วพัดลมเล็กๆอ่ะ
พัดลมเล็กๆใช้ไฟ12 โวลต์ครับ
อ๋อเออเอาพัดลมเล็กๆไอ้12โวลต์นะพี่มาลองเสียบดู
ใช้ไฟฟ้าเลยครับ
ใช่ไหม
จะลองใช้ไฟฟ้าดู
แต่พี่มีอันนี้แล้วพี่น่าจะเปิดพัดลมใช้นะ มันน่าจะโอเค
ก็มันยังไม่มีเวลาครับว่าจะทำอะไรก็ยังไม่ได้เพราะว่ามัน เวลาเราไปอยู่กับรถหมด
ใช่ไหมอันนี้พี่เริ่มว่างแล้วเริ่มใหม่นั้นแล้วเริ่มลงตัวแล้ว
แต่ถ้าว่างหน่อยก็มันก็จะได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
นั่นแหละ เพราะ มันอำนวยความสะดวกได้เยอะนะพี่เนาะไอ้ตัวเนี้ย กล่องไฟตัวเนี้ย อู้นี่ไง
นี่ก็ของในรถนี่ก็ยังไม่ได้เคลียร์ออกครับเพราะว่ามันก็บางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วครับเพราะว่า
ครับพี่
ระบบไฟอะไรก็เขาให้มาหลายอย่างเนาะ
ก็มีครบแล้ว ใช่แต่รถพี่หนักมาก
อันนี้ก็คือเป็น
โอ้อันนี้โอ้เป็นไฟบ้านเลยนะนี่
อันนี้เป็นไฟบ้านครับแต่ส่วนมากจะไม่มีไฟก็เลยเก็บไว้นานแล้วครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม
พี่จำแกบอกได้ไหมว่าใช้ไฟบ้านแบบไหนจำได้อยู่มั้งพี่อ่ะ
จำได้ครับก็จะมีตัวรถตัวนี้นะครับ
อ๋อ
อันนี้ซื้อใหม่นะครับแต่ว่าไว้นาน
โอ้ อือ
ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ก็
ซื้อใหม่เลยบ่เนี่ย
ครับซื้อใหม่อยู่แต่ว่า ได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างแต่ไม่มีไฟก็เลยไม่ได้ใช้ครับก็เลย
อ๋อ
จะลองมาใช้
เออ ลองใช้ดูพี่
ดูนะครับ
จะได้โฆษณาให้แกหน่อย
ครับผม อันนี้ไฟก็ไม่รู้จะพอไหมเดี๋ยวดูก่อน
พอไหมพี่
ไฟอยู่ประมาณ13 โวลต์ครับ13 โวลต์จุดหนึ่ง กำลังไฟครับ
อ๋อครับพี่ แล้ว
กำลังไฟ 13 โวลต์จุดหนึ่ง
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ตัวแปลงครับ
อ๋อตัวแปลงอินเวอร์เตอร์
ครับเป็นตัวแปลงอินเวอร์เตอร์ครับ
อ่า
อันนี้นะครับ
ครับพี่ อันนี้จะแปลงมาเป็นไฟบ้านเนาะ
ครับผม
จากไฟนู้นมาแปลงอินเวอร์เตอร์เข้าไฟบ้านนี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็เสียบได้เลยเราต้องมีเต้าเสียบเต้าอะไรไหมอ๋อเสียบนี้เลยเลยด้วย
แต่ อันนี้คือที่เสียบเนาะ
โอ
แต่ว่าปลั๊กนี้มันจะเป็นปลั๊กอันนี้ครับมันจะเสียบได้หรือเปล่า
้ ได้อยู่พี่
อ๋อได้อยู่ครับ
โอเคเลย นี่เป็นอินเวอร์เตอร์แปลงจากอินเวอร์เตอร์ครับแปลงจากตัวนั้นนะตัวประจุไฟ
ก็หลบไฟตัวนี้ก็เขาจะใช้เสียบครับก็พัดลม
แต่ ถ้าไฟเข้าเนี่ยเขาเรียกว่าไฟอะไรพี่
นะครับ
ถ้าไฟเข้าเนี่ยเขาเรียก
อันนี้จะ ภาคไฟเข้านี่จะเป็น
อู้
12 โวลต์ครับ
เขาเรียกว่าไฟอะไรไฟ AC หรือไฟอะไรแบบไหน
ไฟ DC ครับ
อ๋อ DC
DC 12 โวลต์ครับแต่ก็มาแปลงตัวนี้เป็นไฟ220
อ่า
กว่าครับ
อ่า
แต่ก็จะอ่อนคือว่าแบตมันจะน้อยนะครับแกจะแปลงมาขนาดนี้
อ่า อืม
อันนี้ไฟอยู่ที่ 13.1
อ๋อตอนนี้มันกำลังชาร์จเนาะ
ครับกำลังชาร์จด้วยแล้วก็จะใช้ลองใช้พัดลมดูนะครับ
ครับพี่
อันนี้คือตัวปลั๊กเสียบ USB ครับ ตัวปลั๊ก 12 โวลต์นะครับ
อ่าครับพี่
ปลั๊ก 12 โวลต์
เสียบปุ๊บ
อันนี้
แล้วเรา
มาเปิดระบบไฟครับ
ต้องเปิดตัวไหน
น่าจะเป็นตัวนี้นะ
ตัวเมนนี่เหรอตัวกลางนะ
ครับ ครับผม13 12 โวลต์ครับนี่คือระบบไฟ 12 โวลต์นะครับ
12 โวลต์
ไฟออก 12 โวลต์
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็คือตัวสวิตช์เปิดนะครับ
ครับพี่
สวิตช์การจ่ายไฟครับ
ครับ
จ่ายไฟทั้งหมดคือจ่ายมาเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดตัวนี้ครับลองดูนะฮะที่แกแนะนำมาเพราะแกเป็นคนแปลงครับเปิดแป๊บเดียวก็ติด
ปุ๊บแล้วก็ ไหน
แป๊บเดียว
อ้าว
เดี๋ยวดูก่อน
เออนี่ติดแล้วดิติดยัง
เดี๋ยวดูนะครับไฟ ไฟมาแล้วครับ
นี่มาแล้วทุกคน
ไฟมาแล้วครับ
เห็นนะอาจจะในนี้อาจจะไม่ชัดหรือเปล่า
ครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ
กล้องไม่ชัดเพราะ
อันนี้ก็คือในพื้นที่ที่จะใช้นะครับอันนี้ ว่าตัวนี้เขาบอกอะไรผมก็จะไม่ค่อยรู้นะครับถ้า เพราะว่าแกก็แนะนำอยู่แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าตัวนี้มันจะแนะนำอะไรนะครับแต่ว่า เราจะไปดูว่ามันจะใช้ได้ไหมครับ อันนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์มาแปลงเป็นไฟ
ครับพี่
200 นะครับ
220โอ้พี่วง โอเคเลยเนี่ย แจ๋วเลย
มันจะค้างแล้วครับเนี่ย
จะค้างเหรอเออมีพัดลมใช้มันก็ดีนะพี่ผมว่า
ก็ใช้ได้ครับ
นั่นแหละ
นะเย็นอยู่นะอันนี้เกียร์หนึ่งครับ
ใช่ น่าเย็นอยู่ เออ
เกียร์หนึ่งของพัดลม
โอเคเลย
อันนี้ก็จะทำความสะอาดพัดลมด้วยนะครับ
โอเค
รื้อออกมาแล้วก็
เนาะ
ครับ
จะได้หมุนเร็วๆหน่อยกว่านี้เนาะ
อาจจะคือว่ามันจะมีฝุ่นเกาะเยอะครับไม่ได้มีเวลาครับแต่ก็ใช้ได้ครับขนาดนี้ก็เย็นครับเกียร์หนึ่ง
ครับพี่ นี่ เราใช้เกียร์หนึ่งเลยไม่ต้องเปลืองไฟเยอะเนาะพี่เนาะ
ครับแต่ถ้าเกียร์สองมันจะวิ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าเกียร์สองมันอาจจะใช้ไฟเยอะกว่านี้
ลองดู หรือวิ่งเท่าเดิม
เร็วกว่าเดิมครับ
เร็วกว่าเดิม
เร็วกว่าเดิมครับ
เกียร์สามอ่ะ
ลองเกียร์สามครับ เร็วอยู่ครับเร็วใช้ได้ครับ
แต่ใช้ไฟเนี่ยมันกินไฟเยอะนะพี่เนาะ
ครับเพราะอันนี้จะแปลงดึงไฟมากครับประมาณ
ใช่ พัดลมเนี่ยผมเคยใช้อยู่กับรถอะใช้แปลงอินเวอร์เตอร์มาปุ๊บ มัน แต่ข้อเสียของมันไอ้นี่ผมไม่รู้นะ
ครับ
พัดลมชอบพัง
อ๋อพัดลมเขาชอบพัง
ใช่พัดลมเนี่ยผมใช้ตอนนั้นผมนอนบ่อเนาะผมใช้นี่
ครับผม
ผมแปลงจากแบตเตอรี่มาเป็นอินเวอร์เตอร์เนาะอินเวอร์เตอร์แล้วก็เข้าพัดลมบ้านตรงนี้เนาะ
ครับ ครับ
ใช้ไปสักพักอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ใช้ได้อยู่พอผ่านไปสักพัก กดปุ๊บมันจะอื
แปลว่าไฟไม่พอนะครับเกี่ยวกับไฟ
อ ไม่แต่ผมก็ชาร์จแบตตลอดนะชาร์จแบตแล้วก็ตอนเช้าชาร์จแบตชาร์จอะไรปุ๊บแล้วก็ ก็มาเปิดมันก็ เปิดไม่ได้นอกจากซื้อพัดลมใหม่มามันก็ได้ปกติ แล้วพออีกสักพักปุ๊บมันก็พังแบบนี้อีก
อ๋อ แปลว่าเป็นกับการสมดุลของไฟครับ
อ่าเนาะใช่ไหม
ถ้าไฟไม่เพียงพอก็มีส่วนที่จะ
โอ้
คือไฟจ่ายไม่พอเนาะ มันก็มีส่วนจะทำให้ไหม้ครับ
อืม โอ้ถ้าสมมติไฟมาที่พัดลมไม่พอ
ครับ
มันไหม้ใช่ไหมพี่
ครับคือว่ามันจะ
มันไม่สม่ำเสมออย่างนี้นะ
ไม่สม่ำเสมอมันไม่สมดุลครับ
อืม
อย่างเราใช้พัดลมได้ถ้าไปใช้อย่างอื่นก็อาจจะไม่ได้เพราะว่ามันใช้ไฟเยอะกว่า
อ๋อแต่ถ้าเราใช้ไฟบ้านนี้มันจะสม่ำเสมอเนาะ
ไฟบ้านนี่คือสม่ำเสมอไฟแรงอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาลดลงมาให้เป็น220
อ่า อ่า
แต่อันนี้เป็นตัวเพิ่มครับ
อ่าแต่ถ้าผมถามหน่อยแต่ถ้าแบตเราใกล้หมดเนี่ย
แต่
พัดลมมันจะร้อนเหรอแล้วมันจะทำให้พังเหรอ
มันก็คือว่าไฟไม่อยู่ในระดับที่เกณฑ์ที่มันจะใช้นะครับ
อ๋อ
คือว่ามันจะอ่อนกว่า
ครับ
แต่ว่ามันก็เลยแบบ การทำงานมันไม่หมุนปุ๊บมันก็จะไปช็อตเป็นแบบอะไรเป็นช็อตไปนะครับเพราะว่า
อืม ครับพี่
ตัวทุ่นมันไม่หมุนใช่ไหมครับ
อืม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 
มันก็อยู่กับที่นี่ก็
มันก็ร้อน
มันก็ร้อนครับคล้ายๆว่า
อ่า
ไดที่มันติดเราไปเสียบครับมันก็ร้อนครับมันก็ไหม้
ครับพี่ อ่า
คล้ายๆอย่างนั้นครับแต่
อ๋อ
ที่มันไหม้คือว่า มันร้อนเนาะเราไว้นานๆเนาะไฟมันไม่สมดุลเนาะ
ครับพี่
มันอาจจะไม่หมุนเนี่ย
อ
แต่อันืนี้ก็ใช้ได้ครับนี่
ม โอเคเลย
แต่ลองมาดูไฟครับลดเยอะไหม
อ่า โอเค ลดเยอะไหมพี่
อันนี้ไฟจะลดลงเหลืออยู่13โวลต์ครับ
อ๋อตอนแรกมีเท่าไหร่14เหรอ
13.1ครับอันนี้ลดลงมาครับเพราะว่า
อ๋อ อ๋ออันนี้เราใช้ไฟเนาะ
ครับอันนี้คือระดับของไฟครับ13โวลต์
อืม
อันนี้แผงชาร์จครับ
ครับ
แผงชาร์จเข้าแบตแต่แบตก็เต็มอยู่นะครับนี่
อ่า ครับพี่ครับ
แต่ว่ามันน่าจะเต็มอยู่ประมาณ33โวลต์จุด2หรืออะไรเนี่ยครับแต่ก็ลดอยู่เนาะ
โอเค ครับ
อันนี้ก็ไฟชาร์จปกติแต่พัดลมก็ใช้ได้ครับเวลาร้อนๆแดด
อืม ใช้ได้ใช้ได้ อ่าเนาะพี่เนาะ
ระบายความร้อนได้อยู่ครับ
ตอนเช้า นั่นแหละ
โหแรงขึ้นครับแดดขึ้น
เออ เออ
แดดออกแรงขึ้นโอ้นู่นเข้ามาทำอะไรล่ะนี่
เออเขามาทำอะไรส่งของหรืออะไรอ่ะ
มาคัดของลงนะครับนี่
อ่า แต่พี่วงนี้ เก่งมากครับความรู้เยอะมาก สุดยอดเลยขนาดแกอธิบายให้ผมฟังตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจเลยยังไม่แต่แกอธิบายให้พี่ฟังรอบเดียวเนาะ พี่รู้เรื่องเลยเนาะ
ครับ
โอ้ ถือว่าสมองดีหัวดีมากครับ แกนะ
ลองใช้ดูสักพักนะครับว่าไฟจะลดเยอะไหม
อืม
เนาะลองตั้งนาฬิกาดูว่านี้
อันนี้11:28
28 นาทีแล้วก็เราก็ถ้ามันขึ้นไปเราก็ไปลดดูไอ้ ดูว่ามันจะ ลด
มันก็เท่าเดิมเนี่ยพี่หรือยังไง
ลงครับต้องลงแน่นอน
ต้องลงบอกเพราะมันชาร์จได้ดิ
ครับถ้าชาร์จไม่ไฟเท่าที่อยู่ตำแหน่งเดิมมันก็จะลดครับ
บอก
ถ้าชาร์จขึ้นมันก็จะไม่ลดครับ
อ๋อ
ถ้าจริงๆแล้วคือต้องเปรียบกับแผงโซลาร์เซลล์ว่านำไฟเข้าเท่าไหร่
อืม
เกี่ยวกับเท่าที่เราแปลงไหมอันเนี้ยตัวอินเวอร์เตอร์เนาะอันนี้ก็คือผมก็พอรู้บ้างนะครับ ไม่ถึงกับละเอียด แต่ช่างนี่เขาจะรู้ระบบไฟละเอียดกว่า แต่ผมก็คำนวณจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
มาจับกับตัวนี้ ถ้าไฟตัวนี้มันดึงเยอะตัวนี้ต้องลดครับ ครับถ้าแผงโซลาร์เซลล์จากไฟมาเยอะนี่ยังไงก็ไม่ลดครับ
อ๋อถ้าโซลาร์เซลล์มาน้อยกว่ายังไงก็ลด
ครับ ถ้ามันมาพอกับตัวแปลงนี้มันก็จะไม่ลดครับ
อ๋อ
อันนี้ลงแค่ขีดเดียวครับ
ครับพี่
ลงแค่1เนาะลงแค่1คือ 13.1 แต่ 13.1 มันหายไปแล้ว
มันเหลือ 13 0
เหลือ 13 โวลต์ครับ
ครับพี่
ลองดูอีกหน่อยเนาะว่าไฟนี้มันแต่จริงๆแล้วถ้าหุงข้าวนี่ก็จะใช้ไฟเยอะนะครับ
ใช้เยอะบ่
แต่แกแนะนำว่าสามารถหุงเตาเล็กได้ แต่อาจจะเป็นเตาเฉพาะคนเดียวเนาะ
ครับพี่
อาจจะหุงได้นะครับ เพราะว่าเตานี้จะใช้ไฟเยอะเพราะใช้ไฟค้างด้วยคล้ายๆกับพัดลมอย่างนี้แหละแต่แกก็ใช้ลูกกับเกี่ยวกับลูกหนูมาแล้วแต่ว่า
มันกระชากไฟแรงอันนั้นอ่ะ
ก็ดึงไฟแรงเกิน
ใช่ครับ
แต่นี่ก็มาดูกับพัดลมครับ
พัดลมก็เย็นนะก็ถือว่าแรงแต่ไม่อาจจะไม่แรงเท่าไฟบ้าน
ครับถ้าความสม่ำเสมอยังไงก็สู้ไฟบ้านไม่ได้
ใช่
แต่ตัวนี้มันทำให้เราใช้ได้จากไม่มีไฟเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่มีไฟบ้านเราอยู่ในป่าอย่างนี้
ได้เลยพี่
เราร้อนๆเราตัวพัดลมก็อาจจะช่วยได้ครับ
ถึงแบบมืดๆเนี่ยพี่ได้ใช้ไฟไหมมืด
ๆก็ยังไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าเมื่อวานมาก็ไฟฝนตกครับ
ๆนั่นแหละ
ฝนตกก็ไม่ได้ใช้ก็
นั่นแหละเวลามืดๆพี่ก็เสียบนี้เปิดไฟให้สว่างได้
ครับ
แกก็แถมหลอดไฟให้ด้วยเนาะ
หลอดอะไรก็มีมาครับแต่
นั่นแหละ
ขนาดถ้าใช้พัดลมยังได้เนาะ
นั่นแหละ
แต่ไฟ 12 โวลต์ยังไงก็ใช้ได้ครับ
ไฟน่าจะใช้ได้นานกว่า
ถ้าไฟไม่หมดนะถ้าไฟขนาดนี้แต่ผมก็ใช้ชาร์จโทรศัพท์ครับ
ใช่นะ
ใช้แล้วใช้ชาร์จโทรศัพท์
แกก็มีโทรศัพท์ของแกเหมือนกันเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันเนาะโทรศัพท์
ครับ บางทีเราไปไม่ได้อะไรอาจจะหาที่โทรติดต่อ
หาช่างหาอะไรเนาะ
ครับผมก็จำเป็นนะครับโทรศัพท์ก็
ใช่ อู้จำเป็นมากเลย
ครับ อย่างน้อยก็ได้ใช้โทรก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าเราบางทีเราไม่สามารถไปได้เนาะ
โอเค นั่นแหละพี่
เราก็โทร เหมือนกับว่าเวลาเราทำอะไรไม่ได้ก็โทรหาช่าง
ครับ
มาช่วยเนาะถ้าเรารู้ไม่พอเนาะ
นั่นแหละ
แต่ก็ใช้ได้ครับ ถ้าระดับนี้แต่ดูไฟ
เนาะ อ่า
ประมาณสัก5 นาทีนี่จะลดไหม <coughs> คิดว่าไม่น่าจะลดนะครับ
เพราะมันชาร์จด้วยพี่ ถ้าใช่ มันไม่น่าจะลดหรอก
ครับ เพราะว่าแดดออกอย่างนี้จะ
โอ้แดดเปรี้ยงเลย
ครับแดดเปรี้ยงครับ ไม่น่าจะลด
อ่ะ เดี๋ยวให้แกทดลองไปก่อนครับ แต่วันนี้แกหล่อมากเลย พี่ขอแอ็กแอ็กให้โชว์สาวหน่อยได้ไหมตอนหล่ออ่ะ เอ๊ะนี่ โอ้โหหล่อ <laughs> ผมชอบแกมากเลย FC ครับ เอออ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ